สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูต้นโสมกันอีกแล้วนะคะ อันนี้กอใหญ่มากดู เห็นไหมโอ้ยดูดิ กอเบลเลอร์ นี่ โสมป่านี่สรรพคุณเยอะมากเลยนะคะ ลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้นะคะ อันนี้ยังไม่มีดอกนะนี่ ใบ นี่อยู่ในซอกหินเลยเนี่ย ต้นใหญ่มาก โกโก้ <laughs> มีมาเป็นเพื่อน เขาจะชอบขึ้นตามซอกหินแบบนี้เลยนะ จะให้ดูก่อนนี้ใหญ่มาก <coughs> นี่ดู นี่หัวน่าจะใหญ่อะแต่ว่ามันอยู่ในซอกหิน นี่ เดี๋ยวถ้าเอาถ้าเกิดขุดได้เดี๋ยวจะขุดให้ดูนะจะให้ดูหัวมัน เอาหัวมันไป ตากแดด แล้วก็เอามาต้มแบบชาดื่มก็ได้นะคะ สรรพคุณเยอะบำรุงร่างกาย เดี๋ยวเราจะเอาหัวของเขามาให้ดูกัน กันนะ เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ เริ่มเห็นหัวแล้วใหญ่เปล่าไม่รู้ หัว เอาได้ไหมเนี่ย แน่นมาก นี่หัว อุ้ยนี่หัวขาวบัวเลย เห็นหัวเขาไหม โอ้ยมันติดหินนะทุกคน มันอยู่กับซอกหินนะ เอาไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวจะพยายามงัดให้ดูว่าลักษณะหัวของเขาจะเป็นแบบไหน นี่ อุ้ยนี่หัวใหญ่มากเลย แต่ว่ามันอยู่กับซอกหินนะ มันเอาไม่ได้หรอก นี่ดู นี่เห็นไหมเห็นหัวไหมนี่ดูหัวเขาสิหัวใหญ่อะเนี่ย แต่ว่ามันเอาไม่ได้นะมันอยู่กับซอกหินอะ นี่เห็นหัวไหมนี่หัวของเขาเนี่ย นี่ต้นเขาใหญ่มาก <coughs> นี่ อันนี้ก็คนละต้นกันนะเนี่ย นี่ก็อยู่ในซอกหินเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หัวเขาน่าจะใหญ่เหมือนกันแต่ว่ามันเอาไม่ได้หรอกมันอยู่ในซอกหินนะมันแน่นมาก ก็ใหญ่ เราไปดู ก็อื่น โน่นโน่น <coughs> โกโก้ โกโก้ เดี๋ยวเราดูกอนี้ก่อนนะว่า <coughs> งัดเอาหัวเขาได้ไหม อุ๊ย โหหินแน่นมาก อุ้ย มีแต่หินทั้งนั้น อุ้ยนี่หัวเบลอเลยดู นี่ทุกคนเห็นหัวเขาไหม นี่หัวของเขา นี่มันติดรากไม้นะติดรากไม้เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย ติดรากไม้แล้วก็ติดก้อนหินเอาไม่ได้เลย นี่ หัวใหญ่นะเนี่ย ต้องมีอุปกรณ์ขุดถึงจะขุดได้ นี่เห็นห่วงเขาไหม นี่ต้นเขาก็จะอย่างนี้นะ อันนี้ก็ใช่นะอันเนี้ย อันนี้ก็ใช่นะคะ <coughs> นี่ต้นนี้ก็ใช่นะ นี่ อันนี้อยู่ในหินเลยอะเอาไม่ได้เลยแบบ ใช่ไหมอะ เนี่ย ก็มีมันจะมีอยู่กับหินแล้วก็จะมีดินนะคะมีดินหน่อยหนึ่งก็ขึ้นได้แล้วเนี่ย แล้วมันก็จะอยู่ในเห็นไหมเห็นหัวเขาไหม นี่เห็นหัวเขาไหมเนี่ย แล้วแบบ มันก็จะอยู่ในซอกหินเลยมันก็จะเอาหัวของเขาไม่ได้ นี่ต้น นี่ทุกคน นี่ ยังไม่ออกดอกนะ โกโก้ โกโก้ เพราะนั้นมีอีกกอหนึ่ง นี่เดี๋ยวดูก่อนดีกว่า เอาหัวไม่ได้สักหัวเลยนะคะ เพราะมันอยู่ในซอกหินนะ มันเอาไม่ได้ นี่เห็นไหม เห็นไหม มันเป็นแบบ เอ๊ะ อยู่ใต้หินแบบนี้เลยนะเนี่ย หัวเขาก็จะขุดยากนิดนึง อันนี้ก็ใช่ อันนี้ได้ไหม อ้าว นี่ต้นหญ้า เดี๋ยวลองดูก่อน <coughs> ว่ามีอีกไหม ตรงนั้นใช่ รกมาก นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ ก้านก็จะแดงๆ ใบก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆหูกระต่าย ดอกจะเป็นสีชมพูแดงๆ อุ๊ย อันนี้น่าจะเอาหัวได้นะ แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ขุด เราไม่มีไง เราไม่ได้เอามา ต้นใหญ่นะเนี่ย อุ้ย ตรงนู้นก็มีอีกนี่ พาไปดูตรงนู้น จุ๊บ นี่เห็นไหมคะ <coughs> เห็นใบเขาไหมคะ นี่โคนอยู่ในซอกหินข้างในนู่นเลย นี่ใบและต้นของเขา โอเคค่ะ วันนี้เราก็พามาดูแค่นี้นะคะ